แม่นว่าเนาะนายคันฟังเด้อท่านธนาการฟังก่อนฟังเด้อท่านธนาการฟังก่อนก่อนสิไขปากเว้าจ๋าตานต่อกันมองนี่นั่นคือน้ำถิ่นเมืองอุบลบอนมีคนไปมาย่องยามขายซื้อคือน้ำบ้านสิรินธรคนสาวาเป็นเมืองเจ้าฟ้าประทานให้แห่งน้ำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรเด้อจ้ามื้อนี้สิมาเยี่ยมหมอแคนทองดีไชยโกฎพิกัดอยู่บ้านสุขเกษมตำบลคันไหลอำเภอสิรินธรจ้ะพี่น้องย่างกายเข้ามาในเรือนได้ยินแต่เสียงแคนจั่นจั่นอยู่ป๊าดซะมาม่วนแท้ปะไปฟังแคนนำกันจ้ะพี่น้อง
โอ้ยสมมวนแท้ สมมวนคักมวนแน่แท้พี่น้องคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ม่วน ค่ะ
โอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อเฮาอยู่จังใดกินจังใดพ่อเป่าแคนมาโดนแล้วบ่คะพ่อ
พุ่นแล้วจะเป็นบ่าวพุ่นน่ะ
จะเป็นเบ้าหน่อยๆพุ่น
เป็นบ่าวประมาณ16 17ปีนี่ล่ะ17 18ปี
ก็เป่ามาเรื่อยๆแม่นบ่พ่อ
เป่ามาเรื่อยๆ
เป่าจนได้เมียพุ่นละจนได้ลูกได้เต้าได้อันเป็นครอบเป็นครัวพุ่นละแม่นบ่คะ
ห่วย แม่นแล้วมาเช่าอยู่แหม
เศร้าจนช่วงใดพ่อ
เช่าอยู่ 10ปีพุ่นเลย
คือได้เศร้าพ่อ
มันยากทั้งครอบครัว
โอ
เลยบ่ได้ไป
้ บัดนี้พ่ออยู่โตแล้วก็กลับมาเป่าใหม่บ่พ่อ
ลูกหลานใหญ่ลูกใหญ่เติบแล้วก็เลยมาเป่าใหม่
โอ้บัดนี้อันซุมื้อนี้พ่อเฮ็ดหยังแหน่บัดนี้
ก็ นี่ละมา เฮ็ดซ้อมแคนนี่ล่ะแน่ ซ้อมแคนให้เขานี่ล่ะ
คือได้มาซ้อมแคนพ่อที่แรกมันเป็นจังได๋สาเหตุที่ได้ซ้อมแคน
มันอึดสร้างตัวละเขตเฮา มันบ่มีสร้าง
มันบ่มีผู้ซ้อมให้ว่าซั่นซะ
บ่มีผู้สอนใหม่เจ้าของไป แต่ข้าวที่กี่ก็สอนบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นดอกแต่เป่าใหม่ๆก็ได้ว่า
บัดนี้พ่อมาอันนี้แล้ว
พอมารำคาญตอนสิไปสอนนี่มันไกล
ก็เลยมา
ก็เลยไปฝึก
หัดเฮ็ดเอง อันอยู่มือพ่อนี่แม่นหยังคะนี่
อันนี้มัน นี่ก็ขี้สูตรนี่ละเครื่องประกอบของแคนสิสอนนี่ละนี่
โอ้มื้อนี้สิประกอบแคนแม่นบ่พ่อ
ประกอบแคนดวงนี้ละ
แม่นเบิดบ่นี่พ่อ
แม่น นี่ลูก
มีอันใดแน่นั่น
มีเต้ามีสูตร
โอ้ อันน้อยๆนี่มาเรียนแคนนำบ่พ่อ
อันน้อยๆมาเรียนแคนนำฝึก
โอ้เด็กน้อยรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ดีดีดีนี่
เด็กน้อยรุ่นใหม่มาฝึกนำมาฝึกแคนนำ
ท่านมีมาหลายๆเนี่ยนี่
รุ่นน้อยๆนี่
ฮับอยู่ เออรุ่นนี้แหละ
โอ้ อันเพื่ออนุรักษ์ของเก่าของแก่เป็นศิลปวัฒนธรรมเฮาไว้เนาะพ่อเนาะ
รุ่น เออ แม่นแม่น มันสิเบิดจากภาคเฮาแล้วนี่
ซุมื้อนี้พ่อรับสอนแม่นบ่คะ
สอนอยู่
สอนคือเก่า
สอนคือเก่า
บัดนี้
พอให้มันเป็นแนว ปลูกฝังไว้ให้มันอยู่คือเก่าหั่นนะมันสิเบิดเดี๋ยว้นี้
โอ ย้านมันเบิดแล้ว
เขตเฮาเบิดเนี่ย แนวมันก็มีในเดียวนิดหน่อยนี่ เออ
สมมุติว่าเขาเจ้าสนใจอยากมาเรียนแคนพ่อรับอยู่แม่นเนาะค่ะเนาะ
รับอยู่รับอยู่
รับคือเก่า
รับคือเก่า
เอาบัดนี้พ่ออัน ตั้งแต่พ่อไปเป่าแคนมานี่หมอลำรุ่นเก่าๆนี่บ่แม่นเพิ่นกลับเมือบ้านเก่าหลายแล้วบ่พ่อ
ห่วย หนีบ่สั่งหลายดอกเด้
บ่
เออบ่สั่งเลย
ไปแบบบ่สั่งเลย
แล้วก็บ่คือจะไปนำดอกล่ะว่า
โอ้ยอย่าสิไปนำเถาะ
แต่ว่าจัง
ลูกหลานเขาบ่มีหมอแคน
มันสิอยู่บ่
อยู่ซะก่อนอยู่ซะก่อน
เออ
มาฮอดแล้วคืออยากฟังแคนแท้ล่ะพ่อเฮ็ดจั่งใดหือ
ฟังก็พอได้อยู่คันลำใส่แฮงสิม่วนตัว
หึ
ลำใส่แฮงม่วน
อยากฟังแคนซื่อๆได้อยู่บ่
ก็ มันบ่ดีเว้ย
บ่ดีคือมีผู้ลำใส่
แม่น
เอาซะนะ
มีผู้ลำใส่นี่บ้า
บ้าว่าติเอาซะนะเอาเบิ่ง
เออ
โอละนอ ไม่เอ๋ยแก้มอ้ายไม่มาละเด้อพ่อใหญ่ลูกน้ำเขื่อนสิรินธร อ่อนนอนเอ๋ยแก้มอ้ายอ่อนนอนหันมาฟังทางนี้ก่อนเด้อเจ้าภาพศรัทธา มื้อนี้ลานได้มาทำบุญหอมพอขอบคุณเด้อทั้งคุณแม่คุณพ่อเจ้าภาพศรัทธี ชื่อผู้ขาชื่อว่าสาวอรุณนี้นามสกุลพูนสว่างลำได้เบิดสุอย่างทั้งซาทั้งไว้ บ้านของฉันบ่อยู่ไกลอยู่ไกลภูมิสถานบ้านเกิดให้จำไว้สาเถิดเกิดอยู่บ้านฟางเทิงตำบลนั้นฟางคำอำเภอนั้นในจำสาเมืองเจ้าฟ้าประทานน้ำลูกน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดนั้นเมืองนักปราชญ์อุบลราชธานีถ้าแฟนมีการงานขอเชิญท่านติดต่อขอเชิญท่านติดต่ออย่าโล สา โอ้ยละโน โน นวลนวล เอ้ย แม่นว่าเนาะนาย คันฟังเด้อท่านธนาการฟังก่อน ฟังเด้อท่านธนาการฟังก่อน ก่อนสิไขปากเว้าจ๋าต้านต่อกัน หม่องนี้นั่นคือน้ำถิ่นเมืองอุบล บ่อนมีคนไปมาย่องยามขายซื้อ คือน้ำบ้านสิรินธร คนสาวาเป็นเมืองเจ้าฟ้าประทานให้แห่งน้ำ มาเด้อละมายามถามไถ่ มาเด้อละมายามถามไถ่ อำเภอตั้งใหม่นามว่าสิรินธร เป็นบุญของพสกนิกร ดีแท้แน่นอนความอุดมสมบูรณ์ เป็นบุญละหนุนนำมาให้ เป็นบุญหนุนนำมาให้ ธรรมชาติมากมายและอาหารการกิน เหมือนทรัพย์มีอยู่ในดิน ขยันทุกถิ่นรับรองไม่อดตาย ปูปลาได้กะอยู่ในน้ำเขื่อน ยังกะเลื่อนเลื่อนเข้านาเจ้าเฮ็ดกิน พี่น้องเอ๋ย น้ำกะบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อกรมชลปล่อยให้เฮาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงกะเดียงดินแดนฟ้า ปรัชญาพ่อหลวงทรงมีไว้ให้คนไทยได้ฮ้อนหำทำกินซุมื้อ บ่มีแท้ว่าจน แม่เอ๋ยแม่คนหลังเขาจนจน จนจนได้มาเพิ่งใบบุญ ความสมบูรณ์พูนสุขทุกข์บ่มีมาไกล ใครมาแล้วอย่าคืนมาเทื่อใหม่ ใครเคยแล้วอย่าคืนมาเทื่อใหม่ สิรินธรอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ มาเด้อท่านมาย่องยาม กันใส่งามๆ คือน้ำในเขื่อนเท่านี้แล้ว ปะติโถ
ตั้งแต่ก็หลายอยู่
ม่วนอยู่บ่ล่ะพ่อ
ม่วนอยู่เด้ล่ะ
เออ เป่าแคนซื่อๆ ก็มีหมอลำลำใส่เป็นจั่งใด
ก็มันก็มีดีกรีขึ้นบักหลายเนาะ
แม่นบ่พ่อ
เออ ฟังแคนซื่อๆ บ่เท่าไหร่เลย แม่นผู้เป่ามันก็
ขอบคุณคุณพ่อทองดี ไชยโกฎ ในมื้อหน้าสิมาลำใส่แคนใหม่เด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวสิมายามใหม่ ได้ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามารับชมคลิปจ้า เอา มื้อหน้าสิมาใหม่เด้อพ่อ มื้อนี้สิฟ้าวมาตัดหญ้าให้งัวก่อน
หวัดดี
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณผู้เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หมอลำทำเกษตรให้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ